เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทุกคนนะเอาแนวนอน เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สวัสดีฮะทุกคนพบกับข้าวต้มมัดซ่าแล้วสวัสดีวันคริสต์มาสนะฮะทุกคนวันนี้ก็เป็นวันคริสต์มาสเราก็มีพ็อปมาให้ลูกๆเราด้วยไอ้ยมันมาใช่เดี๋ยวนี้เลยไอ้แถวนี้แล้วเนาะเอาไปเอ้ยใช่ใช่ใส่เดี๋ยวลูกใจเย็นใจเย็นตามตามไม่จะเฝ้า เดี๋ยวป้าจะไปใส่ให้ใส่ก่อนเดี๋ยวลูกเดี๋ยว เดี๋ยว We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวป้าใส่ให้เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ให้น้องก่อน เดี๋ยวเพื่อนเอาใส่ข้าวต้มก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเออเดี๋ยวเดี๋ยวใส่อยู่ใส่อยู่ใส่อยู่ มันจะขาดโอ้ยน่าดูเอ้ย เออเออเออข้าวต้มข้าวต้มมันจะขาดลูก เอาไป เบิ่งป้าจะใส่ให้ ตามจะใส่ตามจะใส่ไม่ต้องใส่มันจะ เออโอ้ยมาเลย มาลูกมาพี่ เอาต้มใส่ก่อนชุบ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 โอ้ยไม่ได้ใส่ลงมางี้นะ เร็วเร็วใส่เร็วค่ะใส่เร็วเร็ว มาเร็วเร็วเร็ว เขาตามมาใส่ใช่ไหม ชุบชุบชุบ ต้มอย่าทำน้อง นี่ใส่ให้น้องก่อน ป้าเทียจังเลยเดี๋ยวข้าวต้มป้าใส่ให้ อ่า
พี่ใส่ให้น้องผิดไหมอ่ะ
ฮะ ใส่ผิดไหมถูกแล้ว
ถูกแล้วเหรอ
ข้าวต้มมานะ ไอ้นี่แน่นี่แน่
ต้องอยู่ข้างล่าง
ต้ม มันมีอย่างสูมันอยู่ข้อดิ หมัดเมียดิเอามาคิดมาคิดมือก่อนข้าวต้มข้าวต้มดู โอ้ย ไม่ได้ใส่ดอกมือนี่นะ อืมอืม
พี่เดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวตะกี้พักยกมาใส่ยากหลายเอาใหม่เริ่มต้นใหม่ ดูซิว่าวันนี้เราจะทำสำเร็จไหมนะทุกคนภารกิจ ไม่อย่างวันลองกันในวันคิดมา
อืม
Merry Christmas เร็วเร็วใส่เร็วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เรื่อง ตามมาใส่ก่อนนะใส่ให้ข้าวต้มดูมาลูกมา ใส่แล้ว
นี่แหละใส่อย่างนี้แหละถูกแล้ว
อย่างนี้เหรอ ข้าวต้มมาเบ้าทีเหรอมา นั่งลงลูก อย่าทำ นั่งลง ดูน้องก็ใส่น่ะ เออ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 ข้าวตังเออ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  โอ้ยห่างเลย มา ใส่เร็ว ความปังความปังของเรา เอาคู่อยู่ของเรา บ้า บูเหรอ มามามาตังเอ้ยเอ้ยไม่ใช่คิดนะอ๋อนี่คือรถนี่คือรถ ตังนี่คือรถลูก มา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  ดูป้าดูให้หนู เพื่อความปังของเรา บ้าไม่เท่นะเฮ้ยไม่ใช่มาบาที่รักมามา นี่ผู้ใดใจเขาครับนะเนาะ
พี่พี่พี่
อ๋อ
ตบ
โอ้ข้าวต้มเนี่ยโคตรเท่เลย นี่ นี่ บ้าเว้ยก็เท่จังอะ ใส่ไม่ต้องใส่ก็ไม่ต้องเลยใส่ให้เขาตังคนเดียวก็พอ ใส่เลยนะ เร็วๆใส่แว่นด้วย ใส่แว่นลูกใส่แว่น ใส่เนี่ยวะ เขาตั้งโอ๊ยเขาต้ม ข้าวต้มน่ะอ้วนอัวจังเลย ตั้งมาใส่แว่นลูกใส่แว่นเพื่อความปังของเขาเบิ้งเบิ้งเบิ้งพุ่นน่ะเอา อย่ากัดลูกอย่ากัด อย่ากัดอย่ากัดปล่อยแบบนี้ปล่อยแบบนี้แบบนี้ อืมยังว่ากินนะ อย่ากัดลูกอย่ากัดดูดูมาดู โอ้ยบกปังเลยตัวนี้ข้าวต้มมา Merry Christmas Merry Christmas Happy New Year อ๋อพี่คนละเพลงตัวนี้ ดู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 น้องนี่โอ้โหคนเท่เลย เท่เลย โอ้ย ข้าวต้มนะ เอามาแล้วเนี่ยเอามาเอามาเออเออ เออ เออ ดูลูกดู ดูน้องอ่ะโคตรปังเลยดูดิไปแบบนี้ไปไปแบบนี้ปังปัง โอ้ย เอ้ย โอ้ย
ต้มต้มปล่อยลูกปล่อยปล่อย
เออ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  ข้าวต้มอย่าทำแบบนี้มันไม่ แท็กซี่เลยอ่ะ
หลุดหลุดไหมเนี่ย
นะ น้องๆวันนี้ นี่เร็วๆป้าก็ใส่ดูสิ น้องก็ใส่มันโคตรเท่เลย
ต้ม ต้มขาด
เอามาสีใส่เองไปแบบนี้ไปสีใส่เดี๋ยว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  ข้าวต้มนะอย่าทำแบบนี้ ไปก่อน
ตัง
ข้าวต้มไหม
มา ต้มมา
เด้อเสร็จเลยเร็วเร็วเดี๋ยววิ่งด้วยดิเอา
ตาไว้
เอ้ยไปกับลูกไปกันขอบคุณค่ะ ไป หอจุดปนหอจุดปน ละมา มาลูกมาไปถ่ายดูเมียวถ่ายดูกูด้วยเมียวมาเร็ว
เดี๋ยวหูยังไม่ออก
นั่งลงนั่งลงนั่งลง